เตือนภัยสำหรับท่านที่จะสั่งเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในนามขายเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ แล้วขายราคาถูกด้วยนะครับ ตอนนี้มีลูกเพจลูกเพจของผมโทรเข้ามาแล้วว่าโดนโกงแล้วนะครับ เอผมก็เจอเหมือนกันเพจเนี่ยเขาขายถูกมากครับ ก็คือเอ่อเป็นเตาเผาถ่านไร้ควัน รวมค่าจัดส่ง หนึ่งพัน บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะรวมค่าจัดส่งในราคาเท่านี้ เขาบอกว่าจัดโปรโมชั่นจะหมดเร็วๆนี้นะครับ ประมาณวันที่ สิบหก นะครับ คุยกันไปคุยกันมาโอนไปนะครับ โอนมัดจำไป หนึ่งพัน บาทอืมมัดเออโอนโอนค่าสินค้าไป หนึ่งพัน บาท แล้วทีนี้เขาปริ้นรายชื่อนะครับปริ้นรายชื่อแล้วก็ปริ้นชื่อผู้ส่งนะมาติดที่ถัง คือพร้อมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้เขาเรียกเก็บเงินค่ามัดจำสินค้า เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าเก็บถ้าเก็บไปแล้ว เมื่อได้รับสินค้าเราก็จะได้คืนนะครับ จริงๆมันมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ คือละถังถังพร้อมพร้อมส่งนะครับ มันจะอยู่ที่ราคาหนึ่งพันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสินค้าชิ้นใหญ่แล้วก็ต้องเสียค่าขนส่งในราคาที่สูงหน่อยนะครับ ตอนนี้เห็นผมเห็นคร่าวๆนะครับ ที่เขาขายกัน สามพันกว่าลดลงมาเหลือสองพันสองแล้วก็สองพันห้าลดลงมาเหลือพันห้าแล้วก็หนึ่งพันห้าลดลงมาเหลือหนึ่งพันนะครับผมท่านใดที่กำลังจะสั่งซื้อเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ หรือว่าต้องเอะใจนะครับ จะสั่งเตาเผาถ่านไร้ควันต้องเช็ค เช็คเขามีตัวตนหรือเปล่านะครับ ผมไม่ใช่แล้วว่าเราเห็นของถูกแล้วเราก็ไปสั่งซื้อเราจะโดนโกงได้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากลูกเพจผมนะครับพี่น้องทางสุรินทร์นะครับ สุรินทร์หรือว่าศรีสะเกษเนี่ยนะครับ โทรเข้ามาประมาณสองสามชั่วโมงนี้ ก็ได้คุยกันยาวอยู่ว่า เอ๊โดนโกงนี่แบบว่ามีผู้หญิง ผู้หญิงเป็นคนคุยในแชท ผู้ชายเป็นคนคุยเป็นคนคุยโทรศัพท์นะครับ วันนี้ผมก็มาแจ้งเตือนนะครับ ผมว่าเราควรหาตัวตนของเขาด้วยว่าเขาขายจริงไหมแล้วเขามีตัวตนไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เอารูปภาพเรามายิงโฆษณาให้เราชวนเชื่อชวนของถูกนะครับ ผม ถังก็จะเป็นสีฟ้าๆเหมือนกันนี่แหละครับ เป็นถังญี่ปุ่นนะครับ ถังญี่ปุ่นหนาๆเนี่ยขนาดผมเอ้า ถ้าขายถูกแบบนี้ผมสั่งมาใช้จะไม่ดีกว่า <laughs> ก็มาบอกให้พี่น้องมาพิจารณานะครับ เวลาเราสั่งซื้อสินค้าเราต้องรู้จักตัวตนของผู้ขายด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมารับชมเพียงเท่านี้ครับผม ท่านใดมีข้อสอบถามหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า สี่ ครับผมสำหรับวันนี้ไร่ดวงดาวก็ขอบคุณครับผม